นิทานคุณธรรมเรื่อง แบงค์ร้อยที่หายไป ณ ตรอกตลาดสดเล็กๆ ในเมืองแห่งหนึ่ง เช้าวันนั้นผู้คนคึกคัก เสียงพ่อค้าแม่ค้าขายผัก ขายปลา ขายเนื้อ และขายผลไม้ดังระงม เด็กชายคนหนึ่งชื่อภพ อายุเพียง 12 ปี เดินถือถุงผ้าเก่าๆ ในมือ เขาได้รับเงินจากแม่มาเพียง 50 บาท เพื่อมาซื้อผักกับปลากลับบ้าน ภพเป็นเด็กที่ครอบครัวไม่ค่อยมีฐานะนัก เขาอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ และเขาต้องประหยัดเงินทุกบาททุกสตางค์ แม่มักสอนเสมอว่า ลูกเอ๋ย เงินทุกบาทมีค่า ความซื่อสัตย์ก็เช่นกัน ถ้าเจ้าทำหายทั้งสองอย่าง เจ้าจะสูญเสียมากกว่าที่คิด ในขณะที่ภพกำลังก้าวย่างอย่างระมัดระวังในตลาด อากาศอบอ้าว กลิ่นปลาแห้งผสมกับกลิ่นข้าวเหนียวหมูปิ้งที่ลอยมา เขาซื้อผักบุ้ง1กำ แตงกวา2ลูก และกำลังจะซื้อปลาสำหรับทำแกง เมื่อเขายื่นเงินให้แม่ค้า จู่ๆก็สังเกตเห็นว่ามีเงินตกอยู่ที่พื้น เป็นแบงค์สีแดงสด 100 บาท เด็กชายก้มลงเก็บขึ้นมา ใจเต้นแรง เขารู้ทันทีว่าธนบัตรนี้สามารถซื้อของได้มากมาย หรืออาจทำให้แม่ไม่ต้องลำบากในวันพรุ่งนี้ แต่ขณะเดียวกัน ความคิดหนึ่งก็แวบขึ้นในใจ หรือบางทีเจ้าของคงเดือดร้อนหนัก หากเงินหายไป เขาอาจไม่มีข้าวกินเหมือนกัน ภพลังเลอยู่นานจึงตัดสินใจเดินถามร้านแถวๆนั้นว่า ใครทำเงินหาย แม่ค้าหลายคนส่ายหน้า บางคนบอกว่าไม่รู้ บางคนกลับทำท่าลังเลเหมือนอยากบอกว่าเป็นของตัวเอง แล้วก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งแต่งตัวดี แววตาคมและท่าทางมั่นใจ เขาบอกว่าเงินนั้นเป็นของเขาเอง เด็กน้อย ขอบใจมากที่เก็บให้ลุง ถ้าไม่ใช่เจ้า คงมีคนหยิบไปแล้ว ภพมองชายหนุ่มคนนั้นด้วยความลังเล แต่ก็ยื่นคืนไป เพราะแม่สอนเสมอว่า อย่าครอบครองสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา ชายหนุ่มยิ้ม และล้วงเหรียญบาท2-3เหรียญให้เด็กชายเป็นน้ำใจเล็กๆก่อนเดินจากไป ขณะที่ภพกำลังจะกลับบ้าน หญิงชราคนหนึ่ง หอบหิ้วของพรุงพรังเข้ามาหา น้ำตาคลอเบ้า เธอถามเสียงสั่นว่า ลูกเอ๋ย เจอเงิน100 บาทไหม ยายคำลน ยายตั้งใจจะซื้อข้าวสารไว้กินทั้งอาทิตย์ หากเงินนั้นหายไป ยายคงอด หัวใจของภพตกวูบ เขานิ่งไปครู่ใหญ่ก่อนตอบเสียงแผ่วว่า เมื่อกี้ผมเจอครับ แต่ผมคืนให้ชายอีกคนไปแล้ว เขาบอกว่าเป็นของเขา หญิงชราหน้าถอดสี ร่างสั่นเทาเหมือนโลกถล่ม ความรู้สึกผิดท่วมท้น ภพรีบวิ่งตามหาชายหนุ่มคนนั้น ท่ามกลางความวุ่นวายในตลาด เสียงผู้คนกลายเป็นเสียงคลื่นซัดโถม เขาวิ่งจนเหนื่อยหอบ แต่กลับไม่เจอชายหนุ่มคนนั้นอีกเลย เด็กชายกลับมายืนต่อหน้าหญิงชราด้วยมือเปล่า ใจของเขาหนักราวกับแบกก้อนหิน ยายครับ ผมขอโทษ ผมเชื่อคนผิด หญิงชราส่ายหน้าเบาๆ และยิ้มจางๆ ไม่เป็นไรดอกหลานเอ๋ย เจ้าซื่อสัตย์แล้วที่คืนเงิน ไม่ใช่ความผิดของเจ้าเลยนะ น้ำเสียงอ่อนโยนนั้นยิ่งทำให้ภพเจ็บปวด เขารู้สึกว่าความซื่อสัตย์ของตนกลับพาให้คนหนึ่งต้องลำบาก ทันใดนั้น เสียงตะโกนก็ดังขึ้นจากท้ายตลาด จับขโมยได้แล้ว มันปลอมตัวมาอ้างว่าเงินนั้นเป็นของตัวเอง ผู้คนหันไปมอง ชายหนุ่มคนนั้นถูกตำรวจและชาวบ้านรุมจับ เขาพยายามดิ้นรนแต่ไม่สำเร็จ มีคนหลายคนออกมายืนยันว่าเขาโกหกว่าเงินนั้นเป็นของตัวเอง ตำรวจนำเงิน 100 บาทนั้นคืนมา และประกาศหาเจ้าของที่แท้จริง หญิงชราตัวสั่นเดินเข้าไปขอรับ และเล่าเรื่องราวให้ทุกคนฟัง ทุกคนในตลาดหันมามองภพด้วยสายตาแปลกใหม่ ชายหนุ่มถูกพาตัวไป ส่วนหญิงชราร้องไห้กอดเด็กชายแน่น เธอบอกว่า หลานเอ๋ย หากไม่มีความซื่อสัตย์ของเจ้า เงินนี้คงหายไปตลอดกาล วันนั้น ภพกลับบ้านพร้อมผักและปลาเหมือนเคย แต่หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ความซื่อสัตย์ไม่ใช่เพียงการไม่เอาของคนอื่น แต่มันคือการยืนหยัดในสิ่งถูกต้อง แม้ผลลัพธ์จะดูเหมือนทำให้เราเจ็บปวดชั่วคราว และจากเหตุการณ์นั้น ภพได้เรียนรู้ว่า ความซื่อสัตย์อาจไม่ได้ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นเสมอไป แต่สุดท้ายแล้ว ความจริงย่อมปรากฏ และความซื่อสัตย์จะเป็นสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดเสมอ